สวัสดีจ้ามื้อนี้พบกับตั้มมี่Channel
สวัสดี
ค่ะพี่น้องมื้อนี้จะตั้มกับน้องแพทค่ะ มาคือเก่าค่ะบ่ได้มาคือเก่าดอกมื้อนี้น้องแพทมาแจม
มื้อนี้มาเล่นนำจ้า
มาเล่นน้ำจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็เลยว่าอุ้ย พี่ล่ะคิดอยากกันกิน ไก่บ้านนึ่งสมุนไพรจ้าพี่น้องจ้าก็เลยพาน้องแพทกินเบิ่ง
จ้า
โอ้โห ปา
สุดยอด
ดพวก
นึ่งแล้วหอมหอมเนาะ
เฮ้ย ตีนก็ไม่ได้เอาออกนะ
เออไม่ได้เอาออกเอาแหนเลยเฮาแหนเลย
ใช่ใช่อะ เอาแหนเลยอ่ะ หนึ่งสองสาม อ่ะแพทนะ
เออ ขอบคุณค่ะ
กราบขอโทษขอให้ได้จ้ะเด้อไม่เป็นไรค่ะที่รัก
กินไก่ไม่ใช่ไก่
นั่นได้แล้วจ้ะพี่น้อง
มา
น้ำจิ้มด้วยนะนี่
สุดยอด
นี่เอาจิ้ม
เอาจิ้มอ่ะ
จุ่มจิ้ม
ส้นแกะส้นเอาบนส้นแก้วส้นขา
<laughs> ต้นขาเอานี่เด้อใบบ้างมานี่เด้อ
อืม แซ่บ
สุดจัดอะอร่อยเนาะ สุดจัดเลย
แห่นแบบนี้จ้ะแซ่บ
นะ น้องแพทมา
มาเล่นอุบล
บัวอุ่น
มาซ่อมเมืองคนนั่นทางอุบลอันบาน้ำท่วมจ้า
เพิ่นไปติดใจยังวะ ไปติดใจยึดใจตลาดตะการ
เออ
ของแบบเยอะมาก
ของ หลายคักอาหาร
เพิ่นว่ากุจีบ่มี
บัวขาวบ่มีแบบนี้จ้า
แต่ว่าน้องเราก็ใจดีได้กับคุณแฟนเรานะ
กว่าสิมาฮอดจ้ะหลงแล้วหลงอีก
แพทเมื่อไหร่มาถึง
อืม
มันอีก40โลเอ้าเราเพิ่งแยกกันเมื่อกี้นะแพทนั่นเหรอ
จนน่ะพี่จำฮอดก่อนพากันจอดตลาด
ไปหับอย่างดี อร่อยไหม
แซ่บขอน้ำจิ้ม
มันต้องกินแบบมาหาเหนียวคือว่าไอ้แพท
แม่น
ไกลใจพี่น้องกินพอแบบ นางอังกอร์นะ อร่อย
ใส่มือนี่ล่ะแซ่บสุดจ้ะ
แม่น ใกล้บ้านนะเนี่ย ย่างไกลแต่ว่าอยากกินเนาะ
อืม นั่งเฝ้านึ่งแล้วหอมหอมจ้ะ
หอมแห้ง เห็นไหมเปื้อนหมดแล้ว <laughs> เปื้อน
เอากระเด็นกระดอนไปด้วย
ชื่นใจมาก
หวาน
หวาน
หวานจ่วยๆ
หวานด้วยหวานหยัง
หวานหวานน่ะ
<laughs>
หวานน้ำลำไยจ้ะ
ดู อร่อย
ใช่กับนัว
แบบว่าทำแป๊บเดียวนะถ้าเราเปล่ากินนะ มื้อนี้มีสาวสวยมาหงำเด้อพี่น้องเด้อ
เพิ่งมาเทื่อแรกจ้ะ
มาบนในพระราชตะวันแดง
เขาต้องไปตะลุยอะเนาะ
เดี๋ยวเจียวมาบ่หอยอ่ะ
งาม เหนือหลายหลาย
เนื้อหลายบ่ไก่บ้าน ปู่เราบอกว่า ถ้าเวลาไปซื้อไก่อ่ะไก่บ้านอ่ะต้องเป็นแบบ ไก่ผูเอ้ยไก่เมีย
ไก่เมีย
ต้องจมหอยอยู่เลยว่าบ่ไปซื้อไก่เมียมันจะได้ไก่ผูมากนะ อร่อยอ่ะ
ค่ะ
น้ำจิ้มโคตรแซ่บ
เขากันค่ะก็น้ำจิ้มจ้ะ
นี่เด้อถึงไหมคะอันนี้ก็ได้เนาะเฮ้ย
ถึงค่ะ
เท่านี้แหละ ไว้กับน้องแพทดีกว่าโอเคค่ะ สด
แซ่บ สุดยอดมื้อนี้มากินฝีมือพี่ตั้ม
ไม่ไข่น้ำจ้ะพี่น้อง ไม่ไข่น้ำ
พาอันมาเฮือนกับอาหารหลายคักจ้ะ ต่อไปก็จะเป็น
อย่าง
อันนี้ยังก็
น้ำเส้น
น้ำขนมเส้นน้ำยา
ใช่ไหมแล้ว
ตีนไก่เฮ็ดไปแล้ว ก็สิกินอยู่เบิดมื้อ
ถ้ามาผู้ใดมาไอ้น้องมวยมา ไผมาจังสิ ป้ากินเบิดเหมืองว่ะ เนาะ คักแห้ง
เฮามันสายกินเฮาต้องแบบ กินได้ตลอดเวลา
ชอบ เข้ากับน้ำจิ้มอร่อยเนาะ
แซ่บน้ำจิ้มซีฟู้ด
แซ่บเลย
สีเอาเลยจ้ะพี่น้อง
ไก่บ้านได้จ้ะพี่น้อง ขอโทษนะโดนหรือเปล่า
บ่จ้ะ
ไม่เหนียวค่ะไม่เหนียวอร่อย ชอบ
ถ้ากินใส่มีดปาดก็สิบ่แซ่บเท่ามือเด้อจ้ะ มือ
มีก็มี
แต่บ่ใช้
แต่คือบ่ใส่
เพราะมันบ่แซ่บ
แม่
เราต้องฉีกเอาเลยได้บรรยากาศจ้ะ
แล้วขอโทษขอโทษ โดนตัวน้อง การกินไก่แบบตัวใหญ่ๆแบบหนึ่งเนี่ย แซ่บเนาะ ดากไหม กินดากวะ
กิน
เอาไป
เนี่ยแซ่บ
เดี๋ยวหักดากให้น่าแซ่บไปด้วยค่ะ เท่านั้นแล้ว
มักคักดากไก่เนี่ย
<laughs> แซ่บแห้ง มาเด้ขึ้นหอยพี่เหนือพี่เบียร์ได้เนาะ
เนาะ
แซ่บมาตั้งแต่กาฬสินธุ์เนี่ย มาแต่บัวขาวเนาะกุชี เดี๋ยวพี่เหนือแล้วติดลงท่านจ้าพี่น้องไปเลยมา
บ่ว่างมานำกัน
นั่น งั้นเขาก็น้ำจิ้มเนาะพี่เฮ็ดไปนะ
ไหนมานำกันนี่ม่วนกว่านี้
หวยคือกัน หวยก็คิดถึงจะได้ว่ะ
ม่วนก็ไป
หวยไปเที่ยว
เที่ยวแหละ
เดี๋ยวไปเที่ยวเขาขอเนื้อพุ่นละ
เขาคอกอะนะอันอากาศเย็นๆเนี่ยโอ๊ยงาม ได้วิวหมอกวิวหยังเนาะ
แม่นค่ะ แต่อิจฉาเพิ่นอยู่ หายเขากลับมากอ่ะ
เพิ่งไปเพิ่งไปเพิ่งมา
<laughs> เราหลุดให้ในเบิดอยู่จี แซ่บอ่ะ เดี๋ยว น้องมาเนี่ยสิพาน้องไป ตัดร่อนให้มันถึงแบบมาอุบลแท้ทรูค่ะ
เนี่ยต้องไปดูที่
น้องว่าไหมถ้า ให้มันมาเที่ยวให้มันได้งานด้วยเนาะจริงไหม
ทำงานเสร็จแล้วค่อยไป
งานในหัวสมองเนี่ยหลายค่ะ ใจที่เที่ยวหลายกว่า
แมนอ่ะแต่
ขอบคุณครับ
เหงื่อไหลค่ะ
กินอยู่กับข้อห้องเนาะเจาะๆ <laughs>
เป็นสีหิวหิว
หิวด้วยล่ะ
สดน้ำกัน
เต็มคำ
ซืน
<laughs> พี่น้องอย่าว่าด้วยจ้ะกินเบิดเต็มไม้เต็มมือเลยจ้ะ แบบ เฮ็ดเองเนาะ
แม่มันต้องลุยแบบนี้จ้ะจั่งสิแซ่บ
อันนี้ก็ เฮ็ดเอง แฟนของ น้องแพทเฮ็ดมาสู่กินนะ เบิ่งนะไปเอาปีกให้นะคะ อืด
บ่เหนียวปานใดดอก
<coughs> บ่เหนียวเลย ไม่เหนียวเลย ใช่ไหม
ให้มือดีกว่า
ไม่มีนะ
บ่เหนียวปานใดดอก
มันไม่เหนียวเลยมันไม่เหนียวจริงๆแต่ว่า
ใส่
<laughs> ถ้าใส่มือเหนียว ไม่เหนียวเลยติเอา
ใส่มีกับปลาข้าวเดียว
มีกับปลาข้าวเดียวพี่น้องก็เสียโอ้ย กินยากปลานี่ก็กินอยู่เนาะก็อยากเนาะ
<chuckles>
โอ้ย พี่น้องจ๋าตามขอโทษด้วยจ้ะเด้อกินหมูม่ำในจักหน่อยเด้อจ้ะเด้อ
จ้า
มันยังแสบอ่ะเนาะมันแสบอีหลีจ้ะ
แต่ก็แซ่บจ้า อยากให้มานั่งกินนำกัน
อีหลีค่ะแมน ถ้าแบบคนเด็บมัก feel แบบหมูม่ำได้จักหน่อยก็ถือใจอยู่จ้ะ feel แบบเขาไปกินอาหารญี่ปุ่นแบบกินเลอะๆหน่อยนะ
อา
ที่แบบว่าไปกินอะไรกุ้งถังเลียงของญี่ปุ่นนะ ที่แบบว่าเขาให้กินแบบหลายๆมื้อนะคะพี่น้องจ้ะ
อืม
ประมาณน่ะ พอ อืม อืม อืมยอด
แต่ว่าไก่มันก็ใส่ช้อนบ่ได้เนาะ มันต้องใส่มือเนาะไก่
แมน มันเป็นไก่ KFC เนาะ
อืม
พี่น้อง
แซ่บแรง
อย่าว่าให้เด้อคลิปนี้เด้อขอโทษล่วงหน้าเด้อจ้ะ ก็อย่าว่าให้กับบ่เป็นหยังค่ะรับคำขอโทษนะคะ
เราเปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาล
มันแสบอีหลีพี่น้องมันหยุดบ่ได้นะคะ
แม่นมันแซ่บ
ยีสต์มันไม่สามารถกินหมดได้
บ่แม่นญ้องกันเด้อจ้ะแซ่บอีหลี
เราแมสที่อุณหภูมิต่ำมันจะได้น้ำตาลโมเลกุลเล็ก
อืม อืม อืม
อยู่ที่เราแมสเราสกัดแป้งเป็นน้ำตาล ว่าเราสมมติว่ามันจะมี rate มันจะมี range ของมัน
อืม
ว่าสมมติว่าเราเปลี่ยนแป้งกับน้ำตาลอุณหภูมิ6.7มันจะเป็นน้ำตาล
ปลาแผะ
คันกัดบ่เบิดก็เสียดายจ้ะเราต้องเล็มให้มันเบิด
อืม
มันแซ่บ
แมสอุณหภูมิ 6.3 6.2 ยีสต์มันกินหมดเลย ก็คือมันเป็นน้ำตาลโมเลกุลเล็กคือหมายถึงว่าน้ำตาลที่หมายว่ามัน
อืม แพทย์หัว กินแบบเฮานี่หมาไหเอา อีหลี
<chuckles> กินบ่เหลือบ่
กระดูก กระดูกก็บ่เหลือ หมาไหจ้า
อืม
แบบว่า <laughs>
กินบ่เหลือบ่จ่งไว้ท่ามันนะ
บ่ต้องไปให้หมานำนะ แบบว่าที่ตนหมาเด้จีนะ
แล้วจะเป็นแป้งที่มันขนมมัน
แซ่บอร่อย
น้ำตาล จะแบ่งเป็น
มาแพทย์สวยค่ะพี่น้อง ตัวจริงน่ะจะสวยกว่าในคลิปอีกด้วยจ้ะพี่น้องจ้ะ เท่าที่น้องสวยมากแล้วน้องน่ารักมากนะคะ
ญ้องแต่กันล่ะเราเนาะ
<laughs> น้องตาหักแห้ง น้องตาหักยี่ดีสวยด้วย บ่ได้ยองบอกอีดีจากใจเลยเพราะว่าน้องสวยกว่าในคลิป
ขอบคุณค่ะ
น้องงามกว่าในคลิปน้องบ่ขึ้นในคลิปพร้อมในคลิปน้องไม่สวยเท่าไหร่นะแต่ตัวจริงน้องสวยมาก
กินได้หมด ของเราเนี่ยอุณหภูมิมันถูกต้อง
หุ่นดีด้วย
เราเอาเมาส์ไปแช่น้ำเนี่ยพี่
จะเริ่มสิ
อิ่มแล้วบ่
ออกแล้วล่ะ
เริ่มสิบ่หุ่นดีแล้วบ่โอ้ยหุ่นดีแล้วนะ
แม่น กินแต่ยามคืนเนาะเราแหม
มีคนถามมา อ้วนขึ้นหรือเปล่าวะเจมจ้า
อืม จ้า
อ้วนขึ้นแล้วก็หนึ่งถ้าเราอ่ะมีความทุกข์พอเรามีความทุกข์มันก็กินไม่ได้นอนไม่หลับใช่ไหม
อืม
พอมีความสุข
กินดี
มันก็กินดีอยู่ดี สาเหตุที่ทำให้อ้วนก็คือมีความสุขเยอะขึ้น
อืม
ความสุขที่เพิ่มขึ้นนะคะก็ทำให้เราแบบน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นนะคะ
อืม
พื้นเพเป็นคนที่ บอมีน้ำหนักที่หน่อย พื้นเพเป็นคนที่แบบว่ากระดูกใหญ่สันใหญ่แต่พี่น้องก็เลยแบบ
อืม
น้ำหนักเยอะมันน้ำหนักเพิ่มขึ้น 2-3 โลมันก็จะดูแบบดูแตกต่างขึ้นนะคะ กะบ่แปลกนะคะพี่น้องบางคนถามกะบ่เป็นหยังก็ตอบไปตามความจริงว่าอ้วนขึ้นจ้า
อืมแต่ตัวอันเบิ่งในกล่องมันไกลๆซื่อๆจากกล่องมันไกลแต่ว่า จริงๆนะพี่ตั้มนะตัวน้อยๆอันนี้กล่องมันแบบจับไกลๆมันเลยแบบเป็นใหญ่
ไม่ได้ตัวน้อยพี่เตี้ยหรือเปล่า
อันนี้เขาหุ่นมินิ
ใช่ไหม
หุ่นแบบ หาเสื้อผ้าใส่ยากเอ๊ยใส่ง่าย
อย่ามาใส่ยากค่ะ
ใส่ง่าย
<laughs> ใส่เอ็มเด้อ
ต้องแบบนี้โอ๊ยสูงน่ะหาเสื้อผ้าใส่ยากบางเทื่อก็เขิน
ใส่เอ็กก็เขินใส่เอ็มก็เขินปะ
แม่นบ่พอดี
อิ่มหรอก
แม่นสิอยู่
แต่ไปเรียมต่อเนาะเดี๋ยวมามันสีแบบ
เนี่ยเออ
ให้
มองหน้าแล้วนั่งมองหน้าแล้ว
มาตัวไหน มาสองตัวมั้ง
โดน เราไปถามกูบ่น้อ
มาสองตัวปะ
อืม
ไอ้พี่น้องตา มือนี้คลิปนี้จ้ะตั้มกับมากับน้องแพทย์แต่สาวสวยมาจากกาฬสินธุ์เด้อ
ค่ะ
มาเพิ่นสิมาฉลอง 10,000 ซับนะคะมาฉลองกับตั้มนี่แหละจ้ะพี่น้องจ้ะเดี๋ยวตั้มกับฝากกดติดตามกดเพจเพื่อนนั่นไปจากที่เพจแล้วนะคะ
จ้ะ กินกับแพท Channel จ้าฝากเพจนำแหน่เด้อจ้า
และก็ YouTube คือกันเด้อกินกับแพทคือกันจ้ะพี่น้อง
จ้าชื่อเดียวกันเลย
แมนพี่น้องคะเมตตาน้องตาเมตตาตามเมตตาน้องตามน้ำเลยจ้ะเด้อเอาเป็นว่ามือในคลิปนี้ค่ะตามก็น้องเพชรกับขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะกิน มูม่ามกินโมสุภาพประการใดตามกับกราบขอโทษขออภัยน้ำด้วยจ้ะพี่น้องจ๋าพอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า